ก็ชื่อมารีลูเมตนะคะ เป็นคนเอสโตเนียนะคะ ปัจจุบันก็อยู่เชียงรายอำเภอเทิงนะคะ
ว้าวเอสโตเนียเอสโตเนียอยู่ติดกับประเทศอะไรครับ
กับฟินแลนด์ฟินแลนด์รัสเซีย
ที่แบบเผื่อคนไทยจะรู้จักอ๋อ ก็เป็นยุโรปนั่นแหละใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าแต่ตอนเนี้ยมาอยู่ที่เชียงราย
ค่ะ
พี่ขอถามหน่อยได้ไหมครับว่าอะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้น้องมาลีย้ายมาอยู่ไทยก่อนเลย
ย้ายมาอยู่เฉพาะมวยไทยเลยค่ะ เพราะว่าคือประเทศหนูประเทศเอสโตเนียมันเป็นประเทศเล็กๆนะคะ ก็ตอนนั้นมวยไทยมวยกีฬามวยไทยก็ไม่ค่อยบูมเท่าไหร่ค่ะ
ครับ
ก็เลยพอหนูรู้สึกว่าอยากจะจริงจังกับมวยก็ต้องประเทศไทยเท่านั้นค่ะ
อ่าก็คือเรารู้จักว่าในประเทศไทยเนี่ยเขาโด่งดังเรื่องชกมวย boxing อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจย้ายมาตั้งแต่แรก
ค่ะ
ย้ายมาอยู่ไทยนานหรือยังครับผม
ตอนนี้เพิ่งครบ8 ปีพอดีค่ะ
โอ้โห8 ปีแล้วเหรอนานมากนะถือว่านานมากๆเลยอะ
ใช่ค่ะนาน
ช่วงช่วงแรกก่อนมาอยู่ไทยนี่พูดภาษาไทยได้ไหมครับหรือว่าแบบเริ่มยังไงอะไรเงี้ยอยากรู้ว่า
ตอนแรกก็พูดไม่ได้สักคำค่ะ <laughs> แต่พอมาถึงก็หนูก็พยายามเปิด YouTube เปิดแบบ
อืม
ดูเขาสอนกันว่าเขาสวัสดีกันยังไงแล้วก็ค่อยๆเรียนเรียนด้วยตนเองเจ้าเรียนจาก YouTube ค่ะส่วนใหญ่
อ๋อก็คือไม่ได้เคยไปคลาสเรียนแบบว่าในกรุงเทพหรืออะไรเลยใช่ไหมครับเรียนเองหมดเลย
มีช่วงหนึ่งที่เคยไปเรียนเพื่อได้วีซ่าค่ะแต่
อ่าเข้าใจ
หลักๆแล้วเรียนเรียนเองค่ะ
โหถือว่าพูดเก่งมากนะ8 ปีแล้วก็ตอนมาอยู่ที่ไทยนี่คืออยู่กรุงเทพก่อนไหมครับหรือว่าอยู่จังหวัดไหนก่อนไหมก่อนจะไปเชียงราย
ตอนแรกอยู่ภูเก็ตประมาณ2 เดือนแล้วก็ไปอยู่เชียงใหม่แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่อยู่กรุงเทพค่ะประมาณปีหนึ่งแล้วก็มาอยู่เชียงรายเชียงรายนี่อยู่มา2
อ่า
ปีแล้วเจ้าก่อนหน้านี้อยู่เชียงใหม่ยาวเลยค่ะ
ก็คือสำเนียงเวลาน้องพูดไทยคือเป็นเขาเรียกว่าสำเนียงเหนือใช่ไหม
ค่ะตอนนี้ก็รุดเจ้าเจ้ามาหลายรอบแล้วค่ะ
พูดคำเมือง เขาเรียกว่าพูดเหนือพูดคำเมืองอย่างนี้เหรอครับใช่ไหม
ค่ะปกติส่วนใหญ่จะพูดภาษาเหนือมากกว่าภาษากลางค่ะช่วงนี้
อ่าพี่ก็พอจะเข้าใจภาษาเหนือนะแต่ว่าอาจจะพูดไม่ได้
ค่ะ
พอรู้เรื่องบ้างอะไรอย่างนี้ตอนที่มาอยู่กรุงเทพกับภูเก็ตเนี้ยคือเราเข้าฝึกมวยเลยไหมครับตั้งแต่แรกแบบชก
ค่ะเข้าฝึกมวยแล้วก็ลวดลวดชกด้วยค่ะ
อืมชกเลยตั้งแต่แรกก็คือเป็น professional เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
สุดยอดมากเลยอะคือเป็นกีฬาที่ต้องใช้ความกล้าความแบบนักสู้นิดนึงนะคือเราชอบมาตั้งแต่เด็กหรือเปล่าครับหรือว่าชอบตั้งแต่อยู่ที่เอสโตเนียไหมแบบว่าอยากจะเป็นฝันว่าจะเป็นแน่นอนอะไรอย่างนี้
ค่ะชอบตั้งแต่เป็นวัยรุ่นค่ะเพราะว่าพอดีมีเพื่อนห้องเดียวกันที่แกซ้อมมวยแล้วก็ได้ขึ้นเวทีด้วย